สวัสดี ผม PU foam วันนี้ผมจะพาไปดูการฉีดทุ่นด้วย PU foam เขาทำกันยังไง สนุกแน่ ตามมากันเลย ขั้นแรกต้องสำรวจรอยรั่วด้านในทุ่น ผ่านช่อง service หากไม่มีช่อง service ต้องทำการผ่าทุ่นเพื่อเปิดช่องสำรวจ เอ๋ผมว่าผมเจอรอยรั่วจุดหนึ่ง เมื่อพบรอยรั่วซึม หรือมีน้ำขัง จะทำการอุดรูรั่วและสูบน้ำออกจากทุ่น จนผิวด้านในแห้งสนิท รอแป๊บหนึ่งนะ แห้งแล้วไปต่อกันเลย ขั้นตอนต่อไป ฉีดทุ่นด้วยน้ำยา PU foam Part A และ Part B ด้วยเครื่องฉีดโฟมที่มีมาตรฐาน เครื่องนี้เครื่องโปรดผมเลย โดยเริ่มฉีดโฟมจากพื้นผิวโดยรอบก่อน เพื่อเคลือบผิวด้านในทุ่น แล้วค่อยๆฉีดให้ทั่ว จนกว่า PU โฟมจะขยายตัวเต็มพื้นที่ของทุ่น ว้าว ดูนี่สิ โฟมเริ่มขยายตัวแล้ว ผมน่าชอบฉากนี้ที่สุดเลย ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ และสุดท้ายก็เชื่อมปิดทุ่นให้สนิทเหมือนเดิมฮึบแล้วก็เสร็จสิ้น เอ๋ทำไมต้องฉีด PU โฟมน่ะเหรอ ก็เพราะทุ่นจะรับน้ำหนักได้ดีขึ้น ป้องกันทุ่นรั่ว และป้องกันน้ำซึมเข้าทุ่น แถมยังป้องกันการเกิดสนิมภายในทุ่นลอยน้ำอีกด้วย ที่สำคัญคุณภาพดี ราคาถูก สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ผมน่ะได้รับการไว้วางใจจากภาครัฐและเอกชน และโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก บริหารงานโดยทีมงานที่มีประสบการณ์ ลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยว่า จะได้รับผลงานที่พึงพอใจสูงสุด หากต้องการฉีด PU โฟม อย่าลืม Best Price Best Quality บริษัท NNT Organize จำกัด